มีเกษตรกรไทยหลายคนทั้งที่รู้แล้วก็ไม่รู้นะครับว่า นายทุนในประเทศไทยนั้นเขาเอาเปรียบเกษตรกรไทยอย่างไรบ้าง วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะครับว่านายทุนนั้นเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรไทยอะไรบ้าง เรื่องแรกที่เราต้องเจอก็คือในเรื่องของการกดราคาผลผลิตทางการเกษตร หลายครั้งหลายคราวครับที่นายทุนหรือว่ารัฐบาลเองก็ตาม มีการบอกกับพี่น้องเกษตรกรว่าทุกอย่างเป็นไปตามกลไกตลาด อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่งครับ แต่เรื่องจริงอีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลไม่เคยพูดหรือว่านายทุนไม่เคยพูดให้กับพี่น้องเกษตรกรฟังก็คือ ราคาที่เขารับซื้อนั้นเป็นราคาที่นายทุนบวกกำไรเข้าไปแล้ว ซึ่งราคานี้เป็นราคาที่เขาจะต้องมีกำไร แต่ถามว่าพี่น้องเกษตรกรเขาสนใจไหมครับว่าพี่น้องเกษตรกรจะมีกำไรหรือไม่ ทั้งที่นายทุนเหล่านี้ มีส่วนร่วมในการที่จะผลิตปุ๋ย ผลิตสารเคมีนำเข้าปุ๋ยนำเข้าสารเคมี เขาไม่เคยสนใจหรอกครับว่าพี่น้องเกษตรกร จะเดือดร้อนหรือว่าจะขาดทุนมากน้อยแค่ไหน แต่ในการรับซื้อนายทุนจะต้องมีกำไรในอัตราที่เขาพอใจ ซึ่งเรื่องนี้เราไม่เคยรู้เลยครับว่านายทุนซื้อไปเท่านี้แล้วเขามีกำไรมากน้อยแค่ไหน ส่วนคนที่จะรู้ก็คือคนที่มีข้อมูลในส่วนนี้ก็คือในหน่วยงานของรัฐบาล แต่ข้อมูลเหล่านี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่ไปสนใจหรือว่าไม่ไปสอบถามนี่ ก็ไม่รู้นะครับว่า นายทุนเหล่านี้ที่ซื้อข้าวซื้อมันสำปะหลัง ซื้อข้าวโพดซื้ออ้อยไปเนี่ย เขาได้กำไรมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรไทยนั้นบางครั้ง ถ้าได้กำไรเล็กน้อยก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปสนใจแล้วว่านายทุนเขาจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหน อันนั้นเป็นเรื่องที่เขาค้าขายกัน แต่ในบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับว่า การที่พ่อค้านายทุนซื้อเราไปในราคาเท่านี้ แล้วกำไรในส่วนนี้มันมากน้อยแค่ไหน ทั้งที่พี่น้องเกษตรกร ขาดทุนมาตลอด ในการทำการเกษตรในหลายครั้งหลายคราวหลายปีติดต่อกัน เช่น ราคาข้าวในปีนี้ ราคามันสำปะหลังในปีนี้ พี่น้องเกษตรกรรู้ทั้งรู้ว่าเป็นราคาที่พี่น้องเกษตรกรขาดทุน แต่เราก็ยังทำซึ่งสำหรับนายทุนที่รับซื้อไปนั้น เขาบอกว่าเขาขาดทุนอันนี้เป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลเท็จผมไม่ทราบนะครับ แต่ที่แน่ๆคือว่าถ้าไม่กำไรพ่อค้าแม่ค้าเขาคงไม่ทำหรอกครับ ผลผลิตอย่างอื่นก็เช่นกันครับ สมมุติว่าราคาท้องตลาดโลกนั้นมีราคาที่พุ่งสูงขึ้น แต่พ่อค้านายทุนที่มารับซื้อน่ะเขาก็รู้อยู่นะครับว่าราคาเท่าไหร่ที่เขารับซื้อแล้วเขาจะกำไร แต่ในปีนั้นถ้าสมมุติว่าราคาในตลาดโลกสูงขึ้น เขาก็บวกกำไรในส่วนที่เขาจะได้เข้าไปอีก แต่พี่น้องเกษตรกรพอเห็นราคาแล้วไม่ขาดทุน พี่น้องเกษตรกรก็ขาย ในราคาพืชผลทางการเกษตรในปีนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรอะไรก็ตาม ในส่วนนี้เป็นเรื่องแรกที่พี่น้องเกษตรกรต้องเจอก็คือการถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลางหรือว่านายทุนนั่นเอง ต่อมาก็คือ เรื่องของเกษตรพันธสัญญา ในเรื่องของเกษตรพันธสัญญานั้นเป็นสิ่งที่ มีมานานแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรไทยกับนายทุน เกษตรพันธสัญญานั้นมันเป็นรูปแบบไหน ในรูปแบบของการให้พี่น้องเกษตรกรนั้นผลิตแล้วบริษัทรับซื้อ อันนี้เป็นการปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์ในรูปแบบของเกษตรพันธสัญญา เช่น การเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูให้กับบริษัทใหญ่ ๆ การปลูกพืชผลทางการเกษตร ให้กับบริษัทใหญ่ ๆ มีการขายเมล็ดพันธุ์ขายปุ๋ย แล้วสุดท้ายบริษัทเหล่านี้ก็รับซื้อ อันนี้เขาเรียกว่าเกษตรพันธสัญญา เกษตรแบบนี้จะต้องมีการปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์ตามที่นายทุนกำหนด เช่น การเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู อย่างที่ผมพูดไป โดยมีเงื่อนไขที่กำหนดขึ้นนั้น เอื้อให้กับนายทุนครับ พูดง่ายว่านายทุนไม่เคยขาดทุนกับเกษตรพันธสัญญา แต่คนที่ขาดทุนก็คือพี่น้องเกษตรกรเอง บางครั้งเป็นการประกันราคาที่เขาบอกว่าราคานี้ที่ผมจะรับซื้อที่โรงงานนี้จะรับซื้อ เขาก็รับซื้อราคานั้นจริงๆ แต่สมมุติว่าถ้าสินค้าการเกษตรนั้นมีราคาตกต่ำ โรงงานไม่ไหว โรงงานก็ขอลดกับพี่น้องเกษตรกร แล้วถามว่าเวลาที่โรงงานได้กำไรหรือว่านายทุนได้กำไร เขามาเพิ่มให้เราไหมครับ เขาไม่ได้เพิ่มนะครับ สัญญาก็ต้องเป็นสัญญา แต่ถ้านายทุนหรือว่าโรงงานเขาไม่สามารถที่จะไปต่อได้ นั่นแหละครับ สัญญาจะไม่เป็นสัญญา ดังนั้นเกษตรพันธสัญญานั้น พี่น้องเกษตรกรเสียเปรียบนายทุนตลอดในเรื่องนี้ครับ เช่น การปลูกมันเบอรี่ การปลูกพืชต่างๆนะครับ ที่เป็นเกษตรพันธสัญญา ตอนทำบอกว่าให้ซื้อเมล็ดพันธุ์ ซื้อต้นพันธุ์ ซื้อปุ๋ย ซื้อยา ลงทุนคนละ 3-4 หมื่น อย่างที่ผมพูดไปในหลายคลิปนะครับ พอลงทุนปุ๊บ ในระยะเวลาต่อมา 5 เดือน 6 เดือน 1 ปี 2 ปี ผลผลิตออกปั๊บ นายทุนเหล่านี้หายหัวไปเลย อันนี้เป็นการฉ้อโกงพี่น้องประชาชน หรือว่าเป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชน แต่สำหรับบริษัทใหญ่ๆนั้น ไม่ได้มีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนในรูปแบบนี้ แต่เกษตรพันธสัญญา พี่น้องเกษตรกรก็เสียเปรียบอยู่วันยังค่ำสำหรับเรื่องนี้ครับ ต่อมาในเรื่องที่ 3 ก็คือ การผูกขาดปัจจัยการผลิต เรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรก็รู้มาตลอดนะครับว่าทำไมนายทุนถึงผูกขาดปัจจัยการผลิต ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ยาฆ่าแมลง สารเคมีต่างๆ หรือแม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์ ต้นพันธุ์ต่างๆ นายทุนก็มีการผูกขาดในเรื่องของต้นทุนการผลิตเหล่านี้ ดังนั้นการผูกขาดปัจจัยการผลิตเหล่านี้ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเข้าถึงปัจจัยการผลิตหรือว่าต้นทุนการผลิตเหล่านี้ในราคาที่สูง นายทุนบางรายนะครับ ทั้งที่เป็นผู้จัดหาปุ๋ยหายาหาเมล็ดพันธุ์ และเป็นผู้รับซื้อผลผลิตเนี่ย ทำให้เกษตรกรนั้นต้องพึ่งพานายทุนทั้งหมดในกระบวนการผลิต ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ยาฆ่าหญ้า สารเคมี ฮอร์โมนพืช เมล็ดพันธุ์ นายทุนกลุ่มทั้งหมด แล้วกำหนดราคาเองทั้งตลาด เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรสำหรับพี่น้องเกษตรกร และพี่น้องเกษตรกรเองก็รู้ว่านายทุนกุมอำนาจในเรื่องนี้อยู่ พูดง่ายว่ากุมตลาดในเรื่องนี้อยู่ แล้วถามว่าพี่น้องเกษตรกรทำยังไง พี่น้องเกษตรกรก็ไม่ทำยังไงครับ ก็ก้มหน้าก้มตาต่อไป ทำข้าวทำมันสำปะหลังทำข้าวโพดทำอ้อยทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ต่อไป แล้วถามว่าเวลาที่ปุ๋ยราคาแพงนี่ เกษตรกรบ่นไหมครับ เกษตรกรบ่น เมล็ดพันธุ์พืชแพง เกษตรกรก็บ่น แต่ก็ทำไงได้ครับ ในเมื่อโครงสร้างการผลิตส่วนใหญ่หรือว่าโครงสร้างการควบคุมปัจจัยการผลิตส่วนใหญ่นั้น นายทุนเขาควบคุมไปหมดแล้ว แล้วถามว่าเรามีรัฐบาลไว้ทำไม ในแต่ละยุคแต่ละสมัย รัฐบาลกับนายทุนเขาก็มีการ อุ้มชูหรือว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อย่างที่ผมพูดไปในหลายคลิปนะครับว่า นักการเมืองกับนายทุนนั้นมันเหมือนเงาตามตัว มีนักการเมืองก็ต้องมีนายทุน มีนายทุนก็มีนักการเมือง มันเป็นเช่นนี้นะครับ จึงทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเสียเปรียบนายทุนอยู่ร่ำไป ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นในเรื่องของการผูกขาดปัจจัยการผลิตนั้น เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกร พูดไม่ได้ ถามได้ แต่ไม่มีคำตอบ มีคำตอบแค่ว่ามันเป็นไปตามกลไกตามท้องตลาด เช่นเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยครับ มีการผูกขาดจากกลุ่มนายทุน ถามว่ามีวิสาหกิจชุมชนในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว แต่สุดท้าย ในท้องตลาดเขาก็จะมีการคุยกันเป็นปกตินะครับว่าราคาข้าวปีนี้ ราคาเมล็ดพันธุ์ข้าวปีนี้จะต้องขายเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่าเขาเป็นนายทุนไกลๆนะครับ เขาไม่ได้ถามพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า ราคาข้าวปีนี้ คุณรับได้เท่าไหร่ แต่เขาคุยกันว่าราคาเมล็ดพันธุ์ข้าวปีนี้จะขายเท่าไหร่ แม้แต่กรมการข้าวเองครับ ราคาข้าวที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ใช่ราคาเป็นมิตรภาพกับพี่น้องชาวนา พี่น้องเกษตรกรเลยนะครับ แพงกว่าวิสาหกิจชุมชนด้วยซ้ำนะครับ เมล็ดพันธุ์ของกรมการข้าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนาปีหรือว่านาปรัง ดังนั้น การที่เอกชนควบคุมปัจจัยการผลิตครับ รัฐก็ไม่สามารถที่จะแทรกแซงได้ หรือว่าถ้าแทรกแซงนายทุนเสียผลประโยชน์ อย่างที่ผมพูดไปแล้วก็คือว่านายทุนกับนักการเมืองกับรัฐนั้น มันเหมือนเงาตามตัว ดังนั้นใครคนใดคนหนึ่งจะเสียประโยชน์ไม่ได้ ยกเว้นเกษตรกรเสียประโยชน์ได้ เพราะว่าเกษตรกรนั้นอำนาจต่อรองน้อย พูดไม่ได้ พูดไปก็เสียงไม่ดังพอ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรจึงถูกเอาเปรียบในเรื่องนี้มาโดยตลอดในเรื่องของปัจจัยการผลิต 2-3 หัวข้อนี้เป็นสิ่งที่นายทุนนั้นเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรมาตลอด แต่ถามว่ารัฐพยายามที่จะแก้ไขไหม อันนี้ผมไม่ทราบแต่ปัจจุบันเท่าที่เห็นอยู่ก็คือว่า รัฐปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของตลาด แล้วถามว่านายทุนนั้นทำไมเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรไทยได้ เรื่องแรกก็คือว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นไม่สมดุล ระบบทางเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนกลุ่มใหญ่มากกว่าที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ในขณะเดียวกันเกษตรกรก็เป็นเพียงผู้ผลิตรายย่อย สังเกตดูดีๆนะครับ สัตว์และก็พืชหลายชนิด นายทุนจะเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ ไม่ใช่พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศในการผลิตครับ เช่นอะไรครับ เช่นไก่ เช่นหมู เช่นเมล็ดพันธุ์ข้าว เช่นเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ เกษตรกรไม่ได้เป็นผู้ผลิตรายใหญ่นะครับ แต่ผู้ผลิตรายใหญ่ก็คือนายทุน ดังนั้นโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ไม่สมดุล จึงทำให้นายทุนนั้นสามารถที่จะควบคุมกลไกตลาดแล้วก็กำหนดราคาในท้องตลาดได้ ดังนั้นโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ไม่สมดุลนี้ จึงทำให้นายทุนสามารถที่จะเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ ต่อมาในข้อที่ 2 ก็คือ นายทุนสามารถที่จะเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรได้ เพราะขาดการรวมกลุ่มของพี่น้องเกษตรกร ในสมัยก่อนนะครับ ในช่วงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น มีกลุ่มสหกรณ์แล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนั้น พยายามรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะมีอำนาจต่อรองกับนายทุนให้มากขึ้น จนถึงปัจจุบันรัฐบาลก็พยายามที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนั้น มีอำนาจต่อรองกับนายทุนได้มากขึ้น แต่จนแล้วจนรอดการรวมกลุ่มต่างๆ ก็เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า 1 ถ้ามีการรวมกลุ่มที่เกิดความเข้มแข็งขึ้นแล้ว จะถูกนายทุนแทรกแซง เพราะคนที่มาบริหารกลุ่มหรือว่าบริหารสหกรณ์นั้น จะถูกแทรกแซงจากนายทุนหรือว่าเป็นตัวแทนของนายทุนเข้ามาบริหารกลุ่มนั่นเอง พอกลุ่มเติบโตขึ้นปั๊บก็จะมีคนส่วนหนึ่งครับที่เป็นตัวแทนของนายทุนหรือว่าเป็นคนของนายทุนนั้นรู้จักกับนายทุนเองเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการกลุ่มทำให้กลุ่มนั้นอ่อนแอลงเรื่อยๆพออ่อนแอลงสุดท้าย กลุ่มก็ล่มสหกรณ์ก็ล่ม ซึ่งมีหลายแห่งเป็นแบบนี้ ดังนั้นการขาดการรวมกลุ่มหรือว่าการรวมกลุ่มแล้วกลุ่มไม่เข้มแข็งเนี่ยก็ทำให้นายทุนนั้นสามารถที่จะเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรได้อย่างง่ายดายสำหรับในปัจจุบันนี้ ต่อมาในเรื่องที่ 3 ก็คือ การสนับสนุนจากภาครัฐไม่ทั่วถึงแล้วก็ไม่ยั่งยืน อันนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญมากๆนะครับสำหรับการสนับสนุนจากภาครัฐที่มีต่อพี่น้องเกษตรกร เพราะ หากว่าภาครัฐนั้น ไม่สนับสนุนพี่น้องเกษตรกรหรือว่าสนับสนุนอยู่ แต่สนับสนุนเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ไม่ยั่งยืน อันนี้เป็นจุดบกพร่องและก็จุดอ่อนของหน่วยงานรัฐเลยนะครับ เกษตรกรหลายคนก็คงสังเกตเห็นนะครับว่า หน่วยงานรัฐต่างๆ โดยเฉพาะหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ย เข้ามาส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรให้มีการผลิตที่มีคุณภาพ มีการส่งเสริมเกษตรกรในรูปแบบต่างๆ มีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม หรือว่ากรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเขาก็มาส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรให้มีการแปรรูปอาหาร มีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้หน่วยงานรัฐก็มีการส่งเสริมกันเรื่อยมา แต่ส่งเสริมเป็นพักๆไม่ต่อเนื่อง อันนี้จึงเป็นจุดอ่อนมากๆเลยนะครับสำหรับหน่วยงานรัฐในการที่จะส่งเสริมพี่น้องเกษตรกร พอส่งเสริมไปพักหนึ่งก็บอกว่างบประมาณหมด พองบประมาณหมดเป็นยังไงครับ พี่น้องเกษตรกรก็เคว้ง สุดท้ายก็ไม่กล้ารวมกลุ่ม กลุ่มที่มีอยู่ก็ล้มไป ดังนั้นอันนี้จึงเป็นจุดอ่อนมากๆของหน่วยงานรัฐ ในการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกร ถ้ารัฐส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง มีงบประมาณมาให้อย่างต่อเนื่อง ให้ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการ คัดคนในเรื่องของการบริหารกลุ่ม บริหารสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความรู้ความสามารถเท่าทันกับเล่ห์เหลี่ยมของนายทุนเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่จุดอ่อนจุดนี้จึงทำให้นายทุนนั้นเข้ามาแทรกแซงหรือว่าเข้ามาเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้สำหรับการสนับสนุนจากภาครัฐที่ไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ยั่งยืนนั่นเอง ต่อมาเรื่องที่ 4 ก็คือ นายทุนนั้นสามารถเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรได้ก็เพราะว่าความไม่เท่าเทียมในเรื่องของความรู้ โดยเฉพาะความรู้ทางด้านเทคโนโลยี เกษตรกรส่วนใหญ่นั้นยังขาดความรู้ในเรื่องของธุรกิจก็คือ ในเรื่องของการตลาดการลงทุน การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร หรือทำอะไรก็ตามครับ จุดนี้เป็นจุดอ่อนที่มันมีความตรงกันข้าม เพราะนายทุนนั้นมีทั้งคนที่มีความรู้ความสามารถทางธุรกิจการตลาด แต่สำหรับเกษตรกรนั้นไม่มี นายทุนมีเทคโนโลยี เกษตรกรเข้าถึงยาก เข้าถึงก็น้อยมาก อันนี้จึงเป็นความแตกต่างระหว่างนายทุนกับพี่น้องเกษตรกร ดังนั้นนายทุนจึงสามารถที่จะเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรได้ เพราะตัวเองนั้นมีความรู้ทางธุรกิจ มีความรู้ทางด้านการตลาดเทคโนโลยี ที่มีความพร้อมมากกว่าพี่น้องเกษตรกรนั่นเอง เรื่องราวที่ผมพูดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมนายทุนจึงเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกร และเอาเปรียบในรูปแบบไหนบ้างครับ ปัจจุบันนี้ในบางเหตุผลหลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่านายทุนนั้นเอาเปรียบเราในรูปแบบนี้ แต่หลายคนก็รู้แล้ว วันนี้จึงมาเล่าสู่กันฟังว่าสำหรับนายทุนนั้นเขามีความจริงใจกับพี่น้องเกษตรกรมากน้อยแค่ไหน รวมถึงรัฐบาลในทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาด้วยครับ